ยอร์นบทที่หนึ่งข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เรียบเรียงโดยท่านยอห์น พระเยซูเป็นพระวาทะของพระเจ้า ในเริ่มแรกนั้นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในเริ่มแรกนั้นพระองค์นั้นทรงอยู่กับพระเจ้า พระเยซูผู้เนรมิตสร้างสิ่งสารพัด พระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงขึ้นมา และในบรรดาสิ่งที่เป็นมานั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่ได้เป็นมานอกเหนือพระองค์ ในพระองค์มีชีวิตและชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ทั้งปวง ความสว่างนั้นส่องเข้ามาในความมืด และความมืดหาได้เข้าใจความสว่างไม่ ภารกิจของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา มีชายคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงใช้มา ชื่อยอห์น ท่านผู้นี้มาเพื่อเป็นพยาน เพื่อเป็นพยานถึงความสว่างนั้น เพื่อคนทั้งปวงจะได้มีความเชื่อเพราะท่าน ท่านไม่ใช่ความสว่างนั้น แต่ทรงใช้มา เพื่อเป็นพยานถึงความสว่างนั้น เป็นความสว่างแท้นั้น ซึ่งส่องสว่างแก่ทุกคนที่เข้ามาในโลก พระองค์ทรงอยู่ในโลกและพระองค์ได้ทรงสร้างโลกและโลกหาได้รู้จักพระองค์ไม่ พระสัญญายิ่งใหญ่แก่ผู้ที่เชื่อ พระองค์ได้เสด็จมายังพวกของพระองค์ และพวกของพระองค์นั้นหาได้ต้อนรับพระองค์ไม่ แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ พระองค์ทรงประทานอำนาจให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือคนทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระองค์ ซึ่งมิได้เกิดจากเลือดหรือความประสงค์ของเนื้อหนัง หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า พระเยซูทรงรับสภาพมนุษย์ พระวาทะได้ทรงสภาพของเนื้อหนังและทรงอยู่ท่ามกลางเรา และเราทั้งหลายได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ คือสง่าราศีอันสมกับพระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดจากพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง คำพยานของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ยอห์นได้เป็นพยานถึงพระองค์และร้องประกาศว่านี่แหละคือพระองค์ผู้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวถึงว่าพระองค์ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า และเราทั้งหลายได้รับจากความบริบูรณ์ของพระองค์ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณ เพราะว่าได้ทรงประทานพระราชบัญญัตินั้นทางโมเสส ส่วนพระคุณและความจริงมาทางพระเยซูคริสต์ ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าในเวลาใดเลย พระบุตรองค์เดียวที่บังเกิดมา ผู้ทรงสถิตในพระ ทรวงของพระบิดา พระองค์ได้ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว นี่แหละเป็นคำพยานของยอห์น เมื่อพวกยิวส่งพวกปุโรหิตและพวกเลวีจากกรุงเยรูซาเล็มไปถามท่านว่าท่านคือผู้ใด ท่านได้ยอมรับและมิได้ปฏิเสธ แต่ได้ยอมรับว่าข้าพเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ เขาทั้งหลายจึงถามท่านว่าถ้าเช่นนั้นท่านเป็นใครเล่า ท่านเป็นเอลียาหรือ ท่านตอบว่าข้าพเจ้าไม่ใช่เอลียา ท่านเป็นศาสดากศาสดาพยากรณ์ผู้นั้นหรือ และท่านตอบว่ามิได้ คนเหล่านั้นจึงถามท่านว่าท่านเป็นใคร เพื่อเราจะได้ตอบผู้ที่ใช้เรามา ท่านกล่าวว่าท่านเป็นใคร ท่านตอบว่าเราเป็นเสียงของผู้ที่ร้องในถิ่นทุรกันดารว่าจงกระทำมรรคาขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ตรงไป ตามที่อิสยาห์พยากรณ์ได้กล่าวไว้ ฝ่ายผู้ได้รับใช้มานั้นเป็นพวกฟาริสี เขาเหล่านั้นก็ถามท่านว่า ถ้าท่านไม่ใช่พระคริสต์หรือเอลียาหรือศาสดาพยากรณ์ผู้นั้นแล้ว ทำไมท่านจึงทำพิธีบัพติศมา ยอห์นได้ตอบเขาเหล่านั้นว่า ข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำ แต่มีพระองค์หนึ่งซึ่งประทับอยู่ในหมู่พวกท่านนั้น ท่านไม่รู้จัก พระองค์นั่นแหละ ผู้เสด็จมาภายหลังข้าพเจ้า ทรงเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า แม้สายรัดฉลองพระบาทของพระองค์ ข้าพเจ้าก็ไม่บังควรที่จะแก้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ เบธาบาลาฟาก แม่น้ำจอร์แดนข้างโน้น อันเป็นที่ซึ่งยอห์นกำลังให้บัพติศมาอยู่ พระเมษ โปดกของพระเจ้าคือลูกแกะของพระเจ้า วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาทางท่าน ท่านจึงกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสีย พระองค์นี่แหละที่ข้าพเจ้าได้กล่าวว่าภายหลังข้าพเจ้าจะมีผู้หนึ่งเสด็จมาเป็นใหญ่กว่าข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้รู้จักพระองค์ แต่เมื่อให้พระองค์ทรงเป็นที่ประจักษ์แก่พวกอิสราเอล ข้าพเจ้าจึงได้มาให้บัพติศมาด้วยน้ำ และยอห์นกล่าวเป็นพยานว่าข้าพเจ้าเห็นพระวิญญาณเหมือนดั่งนกเขาเสด็จลงมาจากสวรรค์ และทรงสถิตบนพระองค์ ข้าพเจ้าเองไม่รู้จักพระองค์ แต่พระองค์ ผู้ได้ทรงใช้ให้ข้าพเจ้าให้บัพติศมาด้วยน้ำพระองค์นั้นได้ตรัสกับพระเจ้า ข้าพเจ้าว่า เมื่อเจ้าเห็นพระวิญญาณเสด็จลงมาและสถิตอยู่บนผู้ใดผู้นั้นแหละเป็นผู้ให้บัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และข้าพเจ้าก็ได้เห็นแล้วและได้เป็นพยานว่าพระองค์นี่แหละเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระราชกิจของพระเยซูอันดรูชักชวนเปโตร รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ยอห์นกำลังยืนอยู่กับสาวก ของท่านสองคน และท่านมองดูพระเยซูขณะที่พระองค์ทรงดำเนินและกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า สาวกสองคนนั้นได้ยินท่านพูดเช่นนี้ เขาจึงติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงเหลียวหลังและทอดพระเนตรเห็นเขาตามพระองค์มาจึงตรัสถามเขาว่าท่านหาอะไร และเขาทั้งสองทูลพระองค์ว่ารับบี้ท่านอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบเขาว่ามาดูเถิด เขาก็ไปและเห็นที่ซึ่งพระองค์ทรงอาศัย และวันนั้นเขาได้พักอยู่กับพระองค์ เพราะขณะนั้นประมาณสี่โมงเย็นแล้ว คนหนึ่งในสองคนได้ยินยอห์นพูด และได้ติดตามพระองค์ไปนั้น คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่าเราได้พบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรเขาจึงตรัสว่าท่านคือซีโมน บุตรชายโยนา เขาจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา วันรุ่งขึ้นพระเยซูตั้งพระทัยจะเสด็จไปยังแคว้นกาลิลี และพระองค์ทรงพบฟิลิปจึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามา ฟิลิปมาจากเบธไซดา เมืองของอันดรูและเปโตร ฟิลิปไปหานาธานาเอลและบอกเขาว่าเราได้พบพระองค์ผู้ที่ โมเสสได้กล่าวถึงในพระราชบัญญัติ และที่พวกศาสดาพยากรณ์ได้กล่าวถึง คือพระเยซูชาวนาซาเรตบุตรชายโยเซฟ นาธานาเอลถามเขาว่าสิ่งดีอันใดจะมาจากนาซาเรตได้หรือ ฟิลิปตอบว่ามาดูเถิด พระเยซูทอดพระเนตรเห็นนาธานาเอลมาหาพระองค์จึงตรัสถึงเรื่องตัวเขาว่าดูเถิดชนอิสราเอลแท้ในตัวเขาไม่มีอุบาย นาธานาเอลทูลถามพระองค์ว่าพระองค์ทรงรู้จักข้าพระองค์ได้อย่างไร พระเยซูตรัสตอบเขาว่าก่อนที่ฟิลิปจะเรียกท่าน เมื่อท่านอยู่ที่ใต้ต้นมะเดื่อนั้น เราเห็นท่าน นาธานาเอลทูลตอบพระองค์ว่ารับบิ พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เพราะเราบอกท่านว่าเราเห็นท่านอยู่ใต้ต้นมะเดื่อนั้น ท่านจึงเชื่อหรือ ท่านจะได้เห็นเหตุการณ์ใหญ่กว่านั้นอีก และพระองค์ตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ภายหลังท่านจะได้เห็นท้องฟ้าเปิดออก และเหล่าทูตสวรรค์ของพระเจ้า ขึ้นและลงอยู่เหนือบุตรมนุษย์ เอเมน